เหตุเนี่ยผมจึงอยากถามท่านแม่ทัพว่า ถ้าเกิดมีการปะทะกันจริงๆยกระดับไปถึงขั้นนั้นจริงๆแสนยานุภาพของกองทัพเฮ้านี่พร้อมบ่ครับท่านแม่ทัพครับในการที่สิรบสมมุติว่า ไปฮอดจุดนั้นอีหลีครับ
เฮาเตรียมการไว้หมดแล้ว เอาปรบมือหน่อยปรบมือให้ทหาร ให้พวกเขานอนตาหลับโลดบอกคุณพ่อคุณแม่เด้อที่เมืองคลิปแม่ทัพอยู่นั่น FC แม่ทัพมีแต่อายุ70ขึ้นเด้อ ผู้ลงคนมาขอถ่ายรูปหนับปัดเกาเหลียวไปเห็น กับหน้ากล้องก็ว่าเป็น ตาฮักก็ยังนี่คุณป้าคุณยาย เตรียมให้หมดแล้ว เขาบ่กล้าดอกนะครับขั้นเขากล้าคือ เมื่อทุกอย่างจะจบภายใน3 วันนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ครับ จบไปแมนเฮ้าได้เขาได้จบ <laughs> ปลอดภัยครับ บ้านน้องปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าแม่ทัพจะอยู่ข้างหน้าตลอดจะไม่ได้มาอยู่กับพวกเรา แม่ทัพไม่เคยอยู่ข้างหลังนะครับ ขอบคุณครับหนูถามอะไรนะลูกเมื่อกี้ ถามอะไรนะ
คำถามจากทางน้องๆนิสิตค่ะท่านว่าปราสาทที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้จริงๆแล้วอะค่ะมันเป็นของใครกันแน่ค่ะท่านคะ
เป็นของไทยครับ มีคำถามอื่นไหมครับ เพราะว่าทหารไทยไม่ยอมครับ คนอื่นไม่รู้แต่ว่าทหารไทยไม่ยอม นะครับถ้ามาก็ตามที่เป็นข่าวนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ
พอดีว่าปราสาทตาเมือนธมนี่อยู่ลึกเข้ามาในเขตแดนไทยนี่เกือบกิโลเมตรใช่ไหมครับ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเลยครับ
ประมาณสัก15 เมตรนี่แหละ ครับแต่ว่าเป็นแผ่นดินไทย
คือถ้าทหารฝั่งนู้นเขาแบบขออนุญาตครับถ้าแสดงกล้ามดากอะไรอย่างนี้บอกเขาว่ามึงลงหนีเดี๋ยวนี้วันนี้กูเตะมึงอย่างนี้ได้ไหมครับ
<laughs> เตะได้อยู่ย่านเขาบ่สบายย่านเขา เจ็บตัวย่านเขาขาหักก็ ครับ เวลาสู้มวยไทยนายขนมต้มเราไม่ได้หรอก สงสารเขานะลูก ครับ เขาก็ดูเขาน่าสงสารนะเขาตัวเล็กกว่าเราเยอะ วันนั้นก็ไปเจอแม่ทัพกับ ก็เห็นอยู่แล้วนะเจอแม่ทัพเขาก็เกรงใจ เขา ก็ให้เกียรติกันไม่เป็นไร เขาไม่ได้ใช้อาวุธก็ใช้ความอดทนอดกลั้นไว้ก่อน นะครับเราจะไม่พยายามใช้อาวุธอะไร เป็นผู้นำต้องคิดหลายๆรอบด้านเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยแต่ถ้าใช้อาวุธก่อน ก็ไม่ต้องพูด